กลับเข้าสู่ช่วงของเจาะลึกประเด็นน่ารู้ในรายการ Asean Vision ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชุมพรมีหลากหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกิจกรรมเปิดโลกใต้ท้องทะเล นอกจากนี้นะคะจังหวัดชุมพรก็ยังมีความสำคัญในเรื่องของแรงงาน เพราะว่าเตรียมพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ
ชุมพรประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก คำขวัญของจังหวัดที่หยิบยกนำเอาทรัพยากรธรรมชาติและของดีมีชื่อ ขึ้นมาเป็นคำสำคัญในการจดจำ ย้ำให้เห็นในภาพกว้าง ด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดที่ทอดตัวเป็นแนวยาวตามด้ามขวาน ชุมพรในมุมมองและจุดสนใจของนักเดินทาง รวมถึงผู้คนทั่วไป จึงมีสถานะเป็นเมืองทางผ่าน ซึ่งนักท่องเที่ยวจำนวนไม่มากนักที่จะรู้จักและหลงใหลในทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่สวยงาม รวมถึงป่าต้นน้ำที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ดังเช่นคำเพลงปักใต้บ้านเรา แม่น้ำ ภูเขา ทะเลกว้างไกล เช่นกันกับงานประจำปีที่จัดขึ้นเสมือนหนึ่งประเพณีของจังหวัด และถือเป็นกิจกรรมสำคัญในการบอกเล่าเรื่องราวให้คนภายนอกได้รับรู้ ระบบนิเวศและธรรมชาติทางทะเลที่สวยงาม รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำที่เป็นดั่งจุดเชื่อมโยง และสร้างสมดุลระหว่างทางของต้นน้ำและปลายน้ำ จากเหตุการณ์สภาวะปะการังฟอกขาวเมื่อช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง แต่ก็ถือได้ว่าเกิดความสูญเสียขึ้นไม่น้อยกับท้องทะเลชุมพร
ในช่วงปัจจุบันเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาเยอะนะครับรวมทั้งสัตว์น้ำอะไรต่างๆก็เข้ามาเยอะโดยเฉพาะสัตว์น้ำเล็กๆน้อยๆปลาเล็กปลาน้อยนะ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำให้ ปัจจุบันเนี่ยก็มียักษ์ใหญ่ใจดีก็คือฉลามวาฬนะครับได้เวียนเข้ามาในท้องที่ของจังหวัดชุมพรบ่อยครั้งมากขึ้น
ซึ่งหลังจากที่เคยพบเจอเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ปัจจุบันนักดำน้ำก็สามารถพบเจอเจ้ายักษ์ใหญ่ใจดีนี้ได้บ่อยครั้ง บริเวณเกาะง่ามน้อยและเกาะง่ามใหญ่ ในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงกันยายน และหากถามไถ่ถึงสาเหตุในการกลับมา ก็มีเพียงประการเดียว นั่นคือระบบนิเวศที่นี่เริ่มดีขึ้น นอกจากนั้นมาตรการในการป้องกันการลักลอบทำลาย ก็กลายเป็นอีกหนึ่งแผนนโยบายที่เข้มงวด
ทรัพยากรพวกนี้มันเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนนะครับที่คิดไม่ดีกับทรัพยากรของชาตินะครับเพราะฉะนั้นทางอุทยานก็จะต้องจัดเจ้าหน้าที่เข้ามาหมุนเวียนดูแลลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลา
การเป็นเมืองทางผ่านนั้นถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะเมื่อไปไหนก็ต้องผ่าน และเมื่อผ่านก็ต้องแวะ แต่การที่จะทำให้แวะนานกว่า1วันนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญและท้าทาย
เมื่อเป็นเมืองแวะเนี่ยก็ไม่อยากจะแวะเพราะไม่มีจุดดึงดูด เพราะฉะนั้นเราต้องแสดงให้นักท่องเที่ยวเห็นให้ได้ว่าชุมพรเนี่ยมีดีกว่าที่ท่านคิด
นอกจากทางผ่านแล้วก็เราก็เพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเรามีอยู่นะครับโปรแกรมการท่องเที่ยวนี้ที่ผมเตรียมไว้นักท่องเที่ยวที่เขาถามมาชุมพรไปไหนก็ อาทิเช่นนี้ผมเอ่ยดำน้ำ1 วัน ดำน้ำดูปะการังกินรังนกล่องแพล่องแก่งพะโต๊ะสัมผัสธรรมชาติอีก1 วัน 1 คืน พร้อมกับการเดินป่า และสิ่งที่กำลังจะตามมาแรงๆเนี่ยที่ซึ่งดังระดับโลกคือ เป็นแหล่งดูเหยี่ยวอพยพที่ดีที่สุดในประเทศไทยคิดว่า3 แห่งเนี่ยผมว่าต่อไปคงไม่ใช่เมืองผ่านแล้วเป็นเมืองแวะแล้ว
ไม่เพียงเฉพาะพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยว แต่การตื่นตัวของจังหวัดในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังใกล้เข้ามา ภายใต้โจทย์ที่ว่า จะทำอย่างไรที่จะพัฒนาแรงงานในท้องถิ่น ให้กลายเป็นแรงงานมีฝีมือขึ้นมา โดยไม่ต้องพึ่งพาแรงงานจากแหล่งอื่น
การพัฒนาฝีมือของคนไทยเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น ปีนี้เราทุ่มเทงบประมาณเพื่อการนี้ประมาณ 3 ล้านบาท ที่จะฝึกอาชีพของประชาชนชาวชุมพรเนี่ยให้มีความรู้เกี่ยวกับ พัฒนาอาชีพ พัฒนาฝีมือ เรื่องภาษาเนื่องจากว่าเรามีลูกจ้างส่วนหนึ่งเป็นคนพม่า เราส่งเสริมให้มีการเรียนภาษาพม่า ไม่ใช่ให้เฉพาะพม่าเข้าใจเรา เราต้องเข้าใจพม่านะครับ เพื่อความสื่อสารที่เข้าใจกันได้
การสนับสนุนอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องจากภาคการเกษตรและประมง ยังคงเป็นแผนพัฒนาของจังหวัดที่ชัดเจน ที่เน้นและย้ำว่าชุมพรไม่ใช่เมืองอุตสาหกรรม
เราไม่ส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ก่อมลพิษ เพราะเราเนี่ยฮะมีวิสัยทัศน์ของจังหวัดเราคือการส่งเสริมด้านการเกษตรที่ยั่งยืน ชุมพรเป็นเมืองน่าอยู่ แล้วก็น่าเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างต้องรักษาความเป็นธรรมชาตินะฮะและพยายามดัดแปลงธรรมชาติให้น้อยที่สุด เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ควบคู่ไปกับการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ไม่กระทบสิ่งแวดล้อม
ชาวชุมพรมีชีวิตที่เรียบง่าย พอเพียง แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนด้วยรอยยิ้ม เช่นกัน
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียนค่ะ